คุณสงสัยหรือไม่ว่า น้ำมีประโยชน์อย่างไร และถ้าคุณขาดน้ำล่ะ ร่างกายของคุณจะเป็นยังไง ถ้าสงสัยแล้วก็มาลองฟังข้อมูลดังต่อไปนี้ดูสิ ประโยชน์ของการดื่มน้ำ การดื่มน้ำมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายและจิตใจ เนื่องจากน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกาย ช่วยในการลำเลียงสารอาหารและออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆ น้ำยังช่วยในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย รักษาความชุ่มชื้น และทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายที่สำคัญ การดื่มน้ำเพียงพอยังช่วยในการขับสารพิษ และของเสียออกจากร่างกาย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหินปูนในไต และช่วยในการย่อยอาหาร นอกจากนี้การดื่มน้ำยังช่วยให้ผิวพรรณดูสดใส ลดการเกิดริ้วรอย และช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดียิ่งขึ้น การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ ยังมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก โดยการลดความอยากอาหารและเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน นอกจากนี้น้ำยังเป็นส่วนสำคัญในการหล่อลื่นข้อต่อ ช่วยลดอาการปวดข้อและปวดหลัง การดื่มน้ำเพียงพอยังช่วยลดอาการปวดศีรษะและไมเกรน ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในหมู่ผู้ที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอ นอกจากนี้น้ำยังช่วยในการบำรุงสุขภาพของดวงตา และช่วยให้สมองทำงานได้ดียิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจำและสมาธิ การดื่มน้ำยังช่วยลดความเครียด และช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย สำหรับผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน การดื่มน้ำเป็นประจำ เป็นสิ่งที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การดื่มน้ำที่เพียงพอยังช่วยให้ระบบการทำงานของร่างกายทั้งหมดทำงานได้อย่างเป็นปกติ การดื่มน้ำยังมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคกรดไหลย้อน และโรคท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในหมู่ผู้ที่ไม่ดื่มน้ำเพียงพอ การดื่มน้ำที่เหมาะสมยังช่วยในการลดน้ำหนักตัว โดยการลดความอยากอาหาร และช่วยให้ร่างกายรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น นอกจากนี้ น้ำยังช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับผิวหนัง ป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ที่อาจเข้าสู่ร่างกาย และช่วยให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยรวม ดังนั้นการดื่มน้ำเป็นประจำ และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณไม่ดื่มน้ำนานถึง สามสิบ วัน การไม่ดื่มน้ำเป็นเวลานานถึง สามสิบ วันนั้น อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงต่อร่างกาย และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เนื่องจากร่างกายของคนเราต้องการน้ำเพื่อการทำงานของอวัยวะต่างๆ หากขาดน้ำระบบการไหลเวียนของเลือด อาจทำงานไม่ปกติ และทำให้เลือดหนืดและข้นขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย อาจนำไปสู่อาการปวดศีรษะอ่อนเพลียเรื้อรัง มีเสียงในหู และความจำเสื่อม นอกจากนี้ อาจมีอาการทางตา เช่น มีเลือดคั่งที่ตา และสูญเสียการมองเห็น การขาดน้ำยังส่งผลต่อระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอาการท้องผูก และอาจนำไปสู่ปัญหาที่ไต และระบบทางเดินปัสสาวะ เช่นการติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะ นิ่วในไต หรือไตวาย หากเกิดภาวะขาดน้ำบ่อยๆ เป็นระยะเวลานาน ดังนั้นการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง และควรปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายและความต้องการของแต่ละบุคคล การดื่มน้ำที่เพียงพอไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้ดี แต่ยังช่วยในการป้องกันอาการขาดน้ำและภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ การดื่มน้ำเป็นส่วนสำคัญของการดูแลสุขภาพที่ดี โดยทั่วไปแล้วการดื่มน้ำประมาณ แปด แก้วต่อวันถือเป็นกฎที่ดี แต่ความต้องการน้ำของแต่ละบุคคล อาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น อายุ น้ำหนัก สภาพอากาศ และระดับกิจกรรมทางกาย การดื่มน้ำที่สะอาดและปราศจากสารเจือปน เป็นสิ่งสำคัญ การจิบน้ำทีละน้อยตลอดทั้งวัน ไม่ควรดื่มน้ำทีเดียวครั้งละมาก เพราะอาจทำให้ไตทำงานหนักและเกิดอาการบวมน้ำ นอกจากนี้ การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมยังช่วยในการย่อยอาหาร ลดอาการท้องผูก และช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น การดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหาร สามารถช่วยลดความอยากอาหาร และช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ สำหรับผู้ที่มีกิจกรรมทางกายมาก หรืออาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อน ความต้องการน้ำอาจเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ การดื่มน้ำยังช่วยลดอาการปวดศีรษะและไมเกรน รวมถึงช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตหรือมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาปริมาณน้ำที่เหมาะสมที่ควรดื่มในแต่ละวัน การดื่มน้ำอย่างถูกวิธีไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานมากขึ้นในแต่ละวัน การดื่มน้ำเป็นประจำและในปริมาณที่เพียงพอ เป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพและความงามของผิวพรรณ ตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าประโยชน์ของการดื่มน้ำมีอะไรบ้าง และผลเสียของการขาดน้ำเป็นอย่างไร ถ้าคุณดื่มน้ำมากเกินไปล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณ เรามาฟังข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ การดื่มน้ำมากเกินไปอาจนำไปสู่ภาวะน้ำในร่างกายมากเกิน หรือที่เรียกว่าพิษจากน้ำ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการทางสมองและระบบประสาทเช่น ความสับสน ง่วงซึม และปวดหัว หากความดันในสมองเพิ่มขึ้น อาจนำไปสู่ภาวะความดันโลหิตสูง อัตราการเต้นของหัวใจต่ำ นอกจากนี้โซเดียมซึ่งเป็นอิเล็กโทรไลต์ที่ได้รับผลกระทบจากการเป็นพิษของน้ำ อาจนำไปสู่ภาวะไฮโปนาทรีเมีย ซึ่งเป็นภาวะที่ระดับโซเดียมในร่างกายลดลงเนื่องจากมีน้ำในร่างกายมากเกินไป และทำให้น้ำเข้าไปในเซลล์ และทำให้เซลล์บวม ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการชัก หมดสติ หรือแม้แต่เสียชีวิตได้ การตรวจสอบสีของปัสสาวะเป็นวิธีหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ในการตรวจสอบว่าคุณดื่มน้ำมากเกินไปหรือไม่ ปัสสาวะมักมีสีที่แตกต่างกัน ตั้งแต่สีเหลืองอ่อนไปจนถึงสีชา เนื่องจากมีส่วนผสมของสีจากสารยูโรโครม และระดับน้ำในร่างกาย หากปัสสาวะของคุณมีสีใสบ่อยครั้ง นั่นอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณดื่มน้ำมากเกินไปในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้หากคุณต้องขับถ่ายมากกว่าปกติ โดยเฉลี่ยคุณควรขับถ่ายปัสสาวะ หกถึงแปด ครั้งต่อวัน การไปถึง สิบ ครั้งก็ยังถือว่าปกติสำหรับผู้ที่ดื่มน้ำมาก หรือผู้ที่ดื่มคาเฟอีน หรือแอลกอฮอล์เป็นประจำ อาการคลื่นไส้หรืออาเจียนเป็นอาการของการเป็นพิษจากน้ำ ซึ่งอาจดูคล้ายกับอาการของการขาดน้ำ เมื่อร่างกายมีน้ำมากเกินไป ไตไม่สามารถขจัดน้ำส่วนเกินออกไปได้ ทำให้น้ำเริ่มสะสมในร่างกาย และนำไปสู่อาการคลื่นไส้อาเจียนและท้องเสีย อาการปวดหัวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน อาจเป็นสัญญาณของการเป็นพิษจากน้ำและการขาดน้ำก็ได้ เอาล่ะ ตอนนี้คุณก็พอจะทราบแล้วว่า การดื่มน้ำมากเกินไป การขาดน้ำ และประโยชน์ของน้ำ เป็นอย่างไร ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ